มาหรือยังครับ อ่าพิมพ์ล็อกอินเข้ามาเลยครับกดติดตามเข้ามากันเข้ามาเลย แล้วก็เดี๋ยวบอกเลขบอกชื่อบอกเลขที่นะครับ นะ หลงมันมีเรื่องราวตลอด นะ มาครับมาหรือยังอ่าเดี๋ยวพักไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับ ว้าว อาทักมาเลยครับ ให้ได้บอกชื่อนะครับบอกบอกชื่อแล้วก็บอกเลขที่สามตัวท้าย นะเดี๋ยวจะได้รู้กันนะครับเอามาเลยครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ อ่าไม่เห็นพิมพ์มาเลยครับ
เดี๋ยวนี่นะ ขึ้นยังยัง
สิบสี่ตอนนี้มี คนเข้ามาทั้งหมดสิบสี่คนสุนิสาเข้ามาแล้วนะครับศูนย์หกสี่มนทการศูนย์ห้าหนึ่งสวรักษ์ศูนย์หกสามสุนิสาศูนย์ห้าหกนะครับตอนนี้ มีคนตอนนี้เราไลฟ์สด ทั่วประเทศนะครับ ทั่วประเทศเลย นะเรากำลังไลฟ์สดทั่วประเทศสำหรับใครที่ติดตามช่องนี้นะครับมัน ก็สามารถติดตามได้ทุกประเทศ ที่กำลังถ่ายทอดกันอยู่นะตอนนี้สถานการณ์โรคโควิดกำลังมาอย่างรุนแรงเราก็ต้องใช้แบบ โอ้โหตอนนี้ผู้ติดตามนี่เข้ามาเป็นพันนับไม่หวัดไม่ไหวเลยครับพันกันนัวเลย นะ เป็นเถาวัลย์เลยครับพันไปพันมาแต่ไม่ถึงยอดสักที แม่ อ้าวยอดตอนนี้ผู้ติดตามเข้ามาสิบสองคนยอดไลค์ยอดยอดไลค์กับยอดติดตามต้องเท่ากันนะครับ นะ ตอนนี้ก็ อะไรนะสุกัญญาศูนย์หกหนึ่งบุสิตาศูนย์หกสองพงศธรศูนย์ห้าเก้า เวลาเราจะเช็คชื่อก็จะเช็คอย่างชื่ออย่างเงี้ย นะครับแต่ตอนนี้เนี่ย ยอดติดตามยอดไลค์ใครยังไม่ได้กดไลค์นะครับกดไลค์ปึ๊บไปก่อนเลยนนทวัฒน์ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับหนึ่งฤทัยศูนย์ห้าเจ็ดตอนนี้เราก็จะเริ่มทำการเช็คชื่อกันแบบนี้กัน อ่าตอนนี้ก็มาพูดถึงในเรื่องของ Excel กันบ้างนะครับ นะ Excel การใช้สูตรการสร้างตารางนะครับ อ่า เอาให้ได้เอาให้ได้สามสิบเท่าไหร่คนนะ สามสิบสามคนนะครับ สามสิบสามคนตอนนี้เข้ามา แล้วสิบหกอ่าเมื่อกี้สิบเก้า สิบหก นะใครที่ไม่ได้ถามเพื่อนหน่อยว่าเข้ามายังไงนะครับ อืม ตอนนี้อย่างว่าแหละมัน เราต้องเตรียมความพร้อม ต้องเตรียมความพร้อมไม่ได้ไม่ได้ประมาทไม่ได้ครับเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาปุ๊บเราจะ stream กันทันที ใครที่ไม่เคย stream นะครับทำทำเข้าไว้เลยหน้าด้านเข้าไว้ นะแล้วเราจะรู้ว่าโอ้ตัวเรานี่แหละนะสุดยอดแล้ว เก่งจริงๆลูกเสือเขาบอกว่าไงครับเยี่ยมจริงๆ ชมเลยนะครับเยี่ยมจริงๆสามครั้ง ตอนนี้ยอดเข้ามาอยู่ที่สิบห้า ยังเหลืออีกสิบหกคน ใครไม่มีโทรศัพท์บ้างครับเมื่อกี้หนึ่งคนก็จะเหลือสามสิบสองคนใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้ว <coughs> ยอดตรงนี้เนี่ยนะครับที่มันแสดงกับตรงนี้เนี่ยมันก็จะต้องอะไรครับมันจะต้องตรงกัน นะครับ อ่าตอนนี้มาแล้วแต่ยอดใครยังไม่ได้กดไลค์บ้างยังไม่ได้กดติดตามบ้างครับ เดี๋ยวเวลาเวลาเขาบอกอ้าววันนี้ stream นะครับเดี๋ยวก็เข้ามารึบๆนะครับ มีอะไรถามได้ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่สามารถที่จะ phone in เข้ามาแต่ พิมพ์แชทเข้ามาได้อย่างเดียวนะครับ อ้าว มาแล้วนะครับ สิบหก ใครของใคร สิบเจ็ด ยอดไลค์อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดคน นะครับยอดไลค์อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดคน ยี่สิบสองคนมันต้องให้ได้สามสิบสองเพราะว่าไม่มีโทรศัพท์หนึ่งอยู่หนึ่งคนใช่ไหม ไม่มีโทรศัพท์อยู่หนึ่งคนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเหลือสามสิบสองคน ไหนใครยังไม่ได้ล็อกยังไม่ได้เข้ามาบ้างครับ อาจจะเริ่มเช็คชื่อแล้วนะครับตอนนี้ เช็คชื่อตามนี้นะแสดงว่า ต้องขาด ศูนย์หกสี่ ศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์หกสาม ศูนย์ห้าหก ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์หกสอง ศูนย์ห้าเก้า ศูนย์เจ็ดเจ็ด อ้าวคราวนี้นะครับเราก็มาดูนะเดี๋ยว <coughs> เอาสักนิดนึงนะครับเอาขอยอดติดตาม ยี่สิบอ่าสักประมาณยี่สิบห้าแล้วกันดูสิใครยังไม่ยังใครยังไม่ได้เข้าไปบ้างครับ ตอนนี้มันของเราเห็นไหมครับของเราเห็นไหม เห็นเท่าไหร่ครับ สิบแปด สิบเจ็ดหรือสิบแปดครับ สิบเจ็ดเนาะยอดไลค์เท่าไหร่ครับ ยี่สิบสองใช่ไหม ยี่สิบสองยี่หรือยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสองนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันยอดไลค์กับยอดติดตามมันจะต้องเท่ากัน โอ้คนดูสิบแปดคนมันต้องให้ได้เอาสักยี่สิบคนอ่ะคนดู นะ ใครยังไม่ได้เข้าไปเดี๋ยวอ้าวใครยังไม่ได้เข้าไปนะครับเดี๋ยวจะเช็คชื่อเลยนะครับตอนนี้ เราต้องเตรียมความพร้อมเพราะว่าตอนนี้มันกลับมาหาเราอีกหนึ่งครั้งแล้วนะครับ นะ โรคไอ้โรคนี้เนี่ยเขาเรียกโรคอะไรครับโรคระบาดใช่ป่ะ ฮะโรคระบาด โรคละสองบาทไม่ได้มันมีค่าแค่บาทเดียว แล้วมันก็ มันก้าวได้เพียงแค่สิบเก้าเท่านั้นเองมันมันก้าวที่ยี่สิบไม่ได้ เพราะมันคือโควิดสิบเก้า โควิดยี่สิบไม่มีนะครับมีแต่โควิดสิบเก้า มันได้เท่านั้นแหละ มันก้าวได้เท่าไหร่มันก็สิ้นสุดที่สิบเก้า ตอนนี้ยี่สิบสองเอาให้ เท่าไหร่ครับเอาสักยี่สิบห้าใครยังไม่เข้ามาครับ เดี๋ยวจะเช็คตามนี้เลยนะ แล้วลองดูนะครับอันนี้เราเห็นชัดไหมกระตุกไหมครับกระตุกไหม กระตุกป่ะ ไม่กระตุกนะลื่นไหลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเวลาที่คุณ stream ปั๊บนะครับ พอ stream เข้าไปเสร็จเรียบร้อยเสร็จปั๊บเป็นไงครับเราอยู่ทุกบ้านเนี่ยอยู่ทุกคนอยู่บ้านกันหมดนะอ้าวผมบอกอ้าวเดี๋ยวจะ stream ตอนบ่ายโมงนะเธอเตรียมเข้ามาได้เลยนะครับนะพอเตรียมเข้ามาได้เลยพอเข้ามาเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ นะครับเธอก็พิมพ์อย่างเงี้ย นะ เวลาทักหาใครอย่างเช่นว่าพานุวัฒน์ อยู่ไหนครับพานุวัฒน์ อ่าพานุวัฒน์ลองพิมพ์มาเลยครับพานุวัฒน์อยู่ไหมครับ เราพิมพ์มาเลยครับ พานุวัฒน์อยู่ไหมครับตอนนี้ พานุวัฒน์อยู่ไหมครับ อ่าพิมพ์มาเลยครับบอกว่าอยู่ครับถ้าเกิดอยู่ก็คืออยู่นะครับ อันนี้พอเสร็จปุ๊บผมจะเริ่มจับเวลาปุ๊บสองนาทีแสดงว่าพานุวัฒน์เป็นไงพานุวัฒน์พิมพ์มาเลย พานุวัฒน์พิมพ์มายังครับพิมพ์ได้ไหม อ่าทุกคนลองลอง ข้าวมันไก่กับกะเพราอันไหนอร่อยกว่ากันครับ พานุวัฒน์ใช่ป่ะ ไข่เจียว โอเคเห็นไหม เห็นไหมครับ ไข่เจียวแล้วมันไข่ไหมเขาถามกะเพรากับไข่ดาวเราตอบไข่เจียว นะ อ้าว กินข้าวเที่ยงยัง แฮกอ๋อแอดพ็อกเก็ตอ๋อโอเค นะครับ คราวนี้เนี่ยเวลาเรา stream ผ่านเข้าไปปุ๊บมันก็จะอะไรครับเราก็จะเห็นซึ่งกันและกัน อ่าอย่างเงี้ยยอดอย่างเงี้ยถือว่าตรงแล้วสมมุติว่ามียี่สิบสี่คนใช่ไหมครับแต่จริงๆของเรามีสามสิบเท่าไหร่สามสิบสามใช่ไหม สมมุติเนี่ยเห็นไหมครับยอดไลค์ยี่สิบสี่ผู้ติดตามแสดงว่าต้องมีคนหลุดหรือหนีไป สองคนเห็นไหมครับ เนี่ยยอดไลค์ยี่สิบห้าแต่มีคนติดตามอยู่เท่าไหร่ครับยี่สิบสี่ใช่ป่ะแสดงว่าต้องมีคน ออกไปนะครับหรือหลุดออกไปเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วพอออกไปปุ๊บจะรู้แล้วอันนี้ก็จะไล่มาใหม่ นะครับจะไล่มาใหม่ว่าณตอนนี้เนี่ยเราก็จะอยู่ที่ อยู่ที่เนื้อหาหน้าที่เจ็ดสิบนะครับการตกแต่งข้อมูลในตาราง Excel นะใครที่ออกไปปั๊บเนี่ยบางครั้งจะรู้ทันทีเลย นะครับ ง่วงค่ะอาจารย์ง่วงก็นอนเลยเราอยู่บ้านอยู่แล้วเนี่ย อันนี้เป็นไอ้อยู่ที่บ้านเรา อืม อ่ะมันก็ประมาณประมาณนี้นะครับนี่ นะเป็นเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นเรากดติดตามรอไว้ก่อนเลย นะพอกดติดตามรอเสร็จปั๊บ ถึงเวลาปั๊บครูบอก อาจจะ stream แล้วนะเธอก็นั่นทันทีเลยนะครับประมาณนี้เนาะเป็นเนาะ เข้าใจนะครับอ่างั้นเดี๋ยว เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ
ครับแป๊บนึงค่ะ
ว่า
เพื่อนไม่ถูกมา
อ่าพิมพ์อะไร
โดนยังหวานเขา
อืม โอ้นี่นี่เขาเรียกว่าพิมพ์แบบชงมาแบบต้องการคะแนนบวกใช่ไหมเนี่ย
ไปถึงที่สิบ
นะอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวสิ้นสุดเท่านี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยววันถ้าเกิดเหตุเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาปุ๊บเราจะได้ลุยตามนี้กัน นะครับอ่าโอเคนะครับสวัสดีครับ